สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บขสจังหวัดพิษณุโลกนะคะ แล้วเรากำลังจะเดินทางไปที่
เขื่อนน้ำก้อ
จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บขสหล่มสักค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้เราก็มาโผล่กันที่เพชรบูรณ์แล้วนะคะ แต่เรายังไม่ไปที่บ้านน้ำก้อนะ ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภออะไรนะคะ
อำเภอหล่มสักค่ะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านน้ำก้อนะคะ ขอเวลาเดินทางแป๊บหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อ
ตำบลน้ำก้อ
อำเภอหล่มสัก
จังหวัดเพชรบูรณ์
เย้
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อค่ะ บริเวณด้านฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นบริเวณที่เก็บน้ำค่ะ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นบริเวณสันเขื่อนนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมคิดหรือไม่ว่าสถานที่ที่สวยงามแห่งนี้ เคยเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติมาก่อน นั่นก็คืออุทกภัยและแผ่นดินถล่มนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับภัยธรรมชาติ สอง ชนิดนี้นะคะ เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ผ่านมาค่ะ ผ่านมาแล้วเป็นระยะเวลาถึง สิบเก้า ปีแล้วนะคะ เกิดจากพายุที่ชื่อว่าอูซางินะคะ ที่พัดเข้ามาในประเทศไทยทำให้พื้นที่แห่งนี้นะคะ ได้รับผลกระทบอย่างหนักเลยค่ะ จึงมีการสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อป้องกันภัยจากธรรมชาตินั่นเองค่ะ
ครับสำหรับปัจจัยการเกิดดินถล่มนะครับ จะประกอบไปด้วยกัน สอง ปัจจัยก็คือปัจจัยทางธรรมชาติ แล้วก็ปัจจัยทางมนุษย์นะครับ ปัจจัยทางธรรมชาติประการแรกเนี่ยก็คือลักษณะภูมิประเทศเองนะครับ ลักษณะภูมิประเทศเนี่ยก็คือบ้านน้ำก้อนเนี่ยจะตั้งอยู่ใน เขตเทือกเขานะครับก็ซึ่งได้แก่เทือกเขาวังบาน แล้วก็เทือกเขาน้ำก้อใหญ่นั่นเองครับ ส่วนต่อมานะครับเป็นปัจจัยทางธรณีวิทยา ปัจจัยทางธรณีวิทยาเนี่ยจะได้แก่รอยเลื่อนรอยแตกต่างๆ ซึ่งบ้านน้ำก้อนเนี่ยก็จะตั้งอยู่ที่รอยเลื่อนเพชรบูรณ์นั่นเองครับ ต่อมานะครับคือลักษณะของดิน ดินก็คือดินออกซิซอล ดินออกซิซอลเนี่ยเป็นดินที่มีความผุพังสูงนะครับ ซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงอย่างหนึ่งที่ทำให้เกิดดินถล่มนั่นเองครับ ต่อมานั่นก็คือป่าไม้ครับ บ้านน้ำก้อเนี่ยอยู่ในเขตที่ราบเชิงเขานะครับ ที่ราบเชิงเขาเนี่ยจะอยู่จะจะมีป่าเบญจพรรณขึ้นเยอะนะครับ ซึ่งป่าเบญจพรรณเนี่ยก็ได้แก่ต้นประดู่ ต้นมะค่า แล้วก็ต้นสักนั่นเองครับ ซึ่งไม้สามอย่างเนี่ยเป็นไม้เศรษฐกิจนะครับ ซึ่งมีการตัดใช้กันอยู่เป็นประจำ ส่วนอย่างสุดท้ายนะครับก็คือ ปัจจัยทางด้านน้ำนะครับ น้ำในที่นี้หมายถึงฝนนะครับ ซึ่งเป็นตัวเร่งสำคัญที่สุดที่ทำให้การเกิดดินถล่มนะครับ ซึ่งส่งผลต่อดินโดยตรงเลย ส่วนต่อมานะครับ เป็นปัจจัยทางด้านมนุษย์นั่นเองครับ ปัจจัยทางด้านมนุษย์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยการตั้งถิ่นฐานนะครับ ใกล้เชิงเขาที่มีความเสี่ยงและอันตรายนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการตั้งถนนตัดเส้นทางขวางน้ำนะครับ และสุดท้ายก็คือการทำไร่เลื่อนลอยนั่นเองครับ สำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ได้เกิดน้ำป่าและดินโคลนถล่มนะครับ ไหลมาพังชุมชนหมู่บ้านที่อยู่ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งมีความรุนแรงมากเนื่องจากหมู่บ้านเหล่านั้นเนี่ยตั้งอยู่ใกล้ไหล่เขานะครับ ซึ่งไหล่เขาเนี่ยห่างจากตัวหมู่บ้านไม่ถึง หนึ่งกิโลเมตรนะครับ น้ำป่าเลยใช้เวลาเดินทางมาไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ที่หอบมาทั้งดินโคลน กิ่งไม้ต้นไม้และตอไม้นะครับ สร้างความเสียหายให้แก่หมู่บ้าน ประกอบกับเวลาเกิดเนี่ยเกิดขึ้นที่เวลาตีสามนะครับ ซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านเนี่ยพักผ่อนอยู่ จึงไม่มีเวลาเตรียมตัวครับทำให้เหตุการณ์นี้มีความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิตของชาวบ้านอย่างมากเลยครับ
ค่ะสำหรับปัญหาน้ำท่วมและดินโคลนถล่มอย่างฉับพลันนะคะ มีแนวทางการรับมือและการป้องกันที่มีประสิทธิภาพก็คือ การเฝ้าระวังในพื้นที่ที่มีการวิเคราะห์มาแล้วว่าเป็นพื้นที่ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วมและดินโคลนถล่มค่ะ ซึ่งการวิเคราะห์นั้นนะคะจะต้องเข้าใจถึงสาเหตุ และปัจจัยที่ทำให้พื้นที่นั้นมีความเสี่ยง ก่อนที่จะมีการวางแผนการทำงานอย่างต่อเนื่องกันอย่างและเป็นระบบ โดยหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบค่ะ การทำงานนั้นนะคะจะใช้ข้อมูลและเทคโนโลยีสารสนเทศทางภูมิศาสตร์เป็นหลักในการวิเคราะห์ ติดตามและเฝ้าระวังภัยทางภัยพิบัติทางธรรมชาติค่ะ
ค่ะส่วนภาครัฐนะคะที่ทำการช่วยเหลือภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในบ้านน้ำก้อนะคะ ก็จะมีทั้งการทำแผนสั้น แล้วก็แผนช่วยเหลือแบบระยะยาวนั่นเองค่ะ โดยแผนช่วยเหลือระยะยาวนะคะ ก็จะเป็นการดูแลของกรมชลประทานนั่นเองค่ะ โดยจะมีโครงการในการทำอ่างอ่างเก็บน้ำนะคะ ทั้งหมด สาม อ่างเก็บน้ำนั่นเองค่ะ โดยอ่างเก็บน้ำที่หนึ่งนะคะ ก็คืออ่างเก็บน้ำที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้นะคะ โดยชื่อว่าอ่างเก็บน้ำห้วยน้ำก้อนั่นเองค่ะ และที่สองนะคะก็คืออ่างเก็บน้ำห้วยน้ำชุนใหญ่ค่ะ แล้วก็อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำชุนน้อยนั่นเองค่ะ โดยจุดประสงค์ที่ทำอ่างเก็บน้ำนี้ขึ้นมานะคะ ก็เพื่อเป็นการรองรับน้ำในยามฤดูฝนนะคะ ที่มีน้ำหลากลงมาเยอะนั่นเองค่ะ เพื่อไม่ให้เกิดเป็นปัญหาน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ค่ะแล้วในเวลานี้นะคะ ก็ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปีแล้วกับการเกิดภัยพิบัติที่บ้านน้ำก้อนะคะ โดยปัจจุบันนี้นะคะ บ้านน้ำก้อเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่นะคะ แล้วก็มีทัศนียภาพที่สวยงามค่ะ ส่วนแนวทางที่แนวทางในการอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะคะ อย่างแรกเลยเนี่ยพื้นที่บ้านน้ำก้อเนี่ยค่ะทุกคนก็รู้ว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง เพราะฉะนั้นผู้คนที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ อย่างแรกเลยก็ต้องมีการสังเกตค่ะ ซึ่งการสังเกตจากระดับน้ำฝนนั่นเอง เมื่อเวลาที่มีฝนตกหนักๆนะคะ ก็จะให้สังเกตระดับน้ำที่อยู่ในแหล่งเก็บน้ำหรือสังเกตสีน้ำนะคะ ว่าสีน้ำเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นสีของดินภูเขาหรือเปล่า ถ้ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ให้เตรียมรับมือภัยพิบัติได้เลยค่ะ